หัวหน้าแดนเพิ่นก็ กำลัง ปิ้งปลานิลครับพี่น้อง ย่างเจือจดเจือจ่อเลยครับ
โอ้มัน
ไม่เลย
แฮมๆครับพี่น้องแฮมๆเลย แฮมๆแซ่บๆ หน้าคำพี่ก็ทำหน้าที่พ่อบ้านครับเอ็ดอยู่เอ็ดกินตำมะฮุ่งครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สูตรโบราณครับเสื้อมะเกาะ
ตำมะฮุ่ง
มะเกาะก็ส้มที่สุดแซ่บที่สุดในตำบลครับพี่น้อง
มะฮุ่งมันก็
ยาลูกกลอนบ่
เออ
เอาลูกบดไม่ได้
โอ้ยขี้กระต่ายนี่ <laughs> เออมันยาทำไม
แล้วว่าเรามาเสิร์ฟ เสิร์ฟแก้ว กินเอ็ดน้ำซานะ
วายแม่นบ่สมุนไพรเลยเนาะ
เออหยอดลง
โอ้ผัดว่าไปอีกแล้วเนาะ
แก้วหนึ่งเสิร์ฟกับไอ้น้ำเมือง
ขี้กระต่ายครับพี่น้อง
เหี่ยวต้อง
ครับ ตอนนี้ก็อยู่กับหัวหน้าแดนครับหัวหน้าแรปเตอร์เพิ่น
มันก็ตึงเลยครับ
พระเอก5 ล้านวิว ที่เอเดอร์บ่าวดมลูกดกเกิดได้ครับ เดอ หลายๆช่องครับทาง Facebook ทาง TikTok แล้วก็ทาง YouTube Short ครับ พระเอกหลายล้านวิวครับพี่น้องกะมาหูจักตัวจริงของเพิ่นนะครับมื้อนี้ เพิ่นก็ไปเก็บขี้กระต่ายมาครับพี่น้อง
เพราะเม็ดยาลูก
เห็นขี้กระต่ายไม่ได้ครับต้องเก็บมาสะสมไว้เบิ่งครับพี่น้อง กะ มื้อนี้เพิ่นกะมาดินนำ หัวหน้าคัมภีร์เทวดาครับ หัวหน้าคัมภีร์เทวดานึ่งเข้าสายครับเข้ามาบัดครับพี่น้อง <laughs> เข้าง่ายตาเลือกครับ อันนี้คือตัวจริงเพิ่นนะครับเด้อของหัวหน้าแรปเตอร์เพิ่น
ครับครับครับ
ครับ สวัสดี FC นะครับ
ครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับนี่ครับนี่คือตัวจริงเสียงจริงเพิ่นครับ กะพระเอกหลายล้านวิวครับพระเอกโฆษณาบุญบั้งไฟของ ทางช่องบ่าวดมลูกดกครับ กะมื้อนี้กะ บังเอิญมาพบเดียวครับพี่น้องโดยไม่ได้นัดหมายนะครับเนาะ กะ เพิ่นก็มาแต่ไปหาเก็บขี้กระต่ายครับพี่น้อง <laughs> ว่าเราไปหาแง่หนูต้องหาวอยู่แต่ไม่ได้ไปครับพี่น้อง หนึ่งเข้ามาบัด โอ้ยคนพอหน้าพอตาไม่กระด้ามไหม <laughs> หัวหน้า
พี่เป้ๆอยู่
คัมภีร์เทวดาก็
โอ้เป็นส่งแปบวะ
เอาไปเอามากับปุ๊มาแป๊บเพื่อโง่กินครับพี่น้องหมดยากินแล้ว ครับหัวหน้าคัมภีร์ก็กำลัง จะเท่าเขาครับพี่น้อง <laughs> ใส่สูตรเท่าเขาครับพี่น้อง
โอ้ยลืมมาเขา
เข้ามาบัด
เอามาบัด
เข้ามาบัดครับพี่น้อง หัวหน้าแรปเตอร์หัวหน้าแดนมันก็กำลังเก็ดปิ้งปลาครับพี่น้อง ปิ้งปลานิล ปลานิลน้ำควัน หัวหน้าคัมภีร์เทวดาเพิ่นเนาะครับเนาะ เพิ่นก็ตาแห้งไว้ครับ ว่ายกันได้ทั่วมาตำนี่ได้การได้หัวหน้าเนาะ ตำทั่วนำนี่เนาะ
ร้านไปเอา
ว่าย <laughs> มีได้หยางตัว <laughs> ขี่รถไปตัว
โอ้ โห อันนั้นมาบ้านเหนียวโพด
กำลังปิ้งนี่ปลาครับพี่น้องกำลังปิ้งปลา หัวหน้าแดนเฮา ครับพี่น้องก็เฮามาแล้วก็ อย่าลืม กด Subscribe เฮอกับบ่าวดมลูกดกแน่เด้อครับเด้อกะกาดอยู่ทงอยู่ท้าดังไฟควันกุ้นๆครับพี่น้องเข้าก็เริ่มเหลืองเริ่มสุกแล้ว กะ ลมแห้งครับวันนี้ลมแห้ง หัวหน้าคัมภีร์ก็กำลังจอกมะฮุ่งครับมะฮุ่งกับมะฮุ่งพอดีกินครับ
ตำบักหุ่งกับปิ้งปลาแห้ง เหียมๆก่อน
ปลาแดกก็เหม็นน้ำลายอ้อครับเหม็นน้ำลายแตะครับพี่น้องซื้อตำบักหุ่งมันอย่างแซ่บ
ปลาแดกปลาแดกกับปลาแดกเอ็ด
เว้ยเดี๋ยวโทรศัพท์ได้กลิ่นมึงแน่นอน
ปลาแดกกับปลาแดกเอ็ดเอา
โอ้
นี่
โอ้ย
มันจังแซ่บเด้
มาครับกำลัง กินข้าวน้ำเดียวครับ
กินข้าวฮ้อนเด้ ตำหุ่งกับข้าว
มามาพี่น้องมา
เนาะ
กินข้าวกับเบ้าดมลูกครับกับ
น้อง ตำหุ่ง กินหลายคนเนี่ยจังแซ่บตำหุ่งกินผู้เดียวไม่แซ่บ
มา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  คำตุยตุยเบิ่งกันนะ ครับพี่น้องมามา ครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีแต่แนวแซ่บๆครับพี่น้องก็ขอขอบคุณครับเจอที่เฮามาติดตามรับชมนะครับเด้อ
เขาอุ่น
สำหรับมื้อนี้ก็ กับผมบ่าวดมลูกดกแล้วก็หัวหน้าคัมภีร์เทวดาแล้วก็หัวหน้าแรปเตอร์หัวหน้าแดนครับ
มามามาเข้ากับข้าวอุ่นได้เป็นน้องแซ่บเลยเด้
ครับ ได้อำลาพระเจ้าไปก่อนครับ
อืม
คลิปหน้ากระหาแนวแซ่บๆมาสู่พี่น้องกินอีกคือเก่าครับพี่น้อง แต่สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ